ยกเลย เป็นซิ่วผิวน้ำเลือดนครเจเจวันนี้ นะครับ นี่คงกับเพนซิลนะ ผิวน้ำนครเจเจ หรือต่อ นี่พี่เตอร์ให้มาเนี่ย ของจีน พี่เตอร์ให้มาของจีน เหยื่อจีน โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อุ้ยหลุด โอ้โหเดี๋ยวได้ครับ สองที่ติดเลย เอาเลยหาต่อ นี่ไงนี่ไง นี่ไง สไลด์มาเลย สไลด์มาเลยโอ้โหผิวน้ำเดือดจริงๆครับ เจเจ ชั่วโมงนี้ เป็นซิ่ว นะ ดูดิ สุดยอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮีย เสียวครับ เสียวตะเบ็ดทิ่มมือ อ้าวหักแม่งซะงั้นตะเบ็ด
กัดสนั่นไม่โดนเหยื่อเลย
ไปครับลุยกันต่อหาต่อเอานะผมไม่แน่ใจผมก็เลยมานี่
เพราะเพื่อนผมบ้านอยู่อ่อนนุช
ใช่ผมคุยกันแล้วนะพี่รอบที่แล้วอ่ะ
แล้วก็ <laughs> กวนผมอ่ะก็ไปตกมงคลกันหมดเลยเพราะอ่อนนุชไม่มีปลา
ใช่ผมอยู่อนุผมอยากไปมงคลเลย
เออ ผมก็ไม่ไปมงคลเพราะบ้านแม่ผมอยู่นี่ผมพอเสาร์อาทิตย์ผมก็มานี่
เอามานี่เลยใกล้ๆใช่ไหม
ก็สบายไป ยังไงก็อ่อนนุชลงร้อยเรียวอ่ะปลาร้อยเรียวอ่ะ
โอ้แล้วมัน ไม่มันด้วย
แล้วก็พอจับพอได้ปลาเสร็จก็ใส่หลัวไว้ใส่หลัวเสร็จปุ๊บปลามันก็ขึ้นหมดอ่ะนึกออกว่า
นี่
เออเรียนจับช้า
กัดเบาด้วย โอ้ยเฮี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 ยอุ้ยหลุด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เบา
โถเนี่ยเห็นป่ะ
เบ็ดเหรอ
หลุดเพราะน้าแหละ
เอาครับพี่
ไอ้หลุดเพราะพี่แหละ โถ หลุดเลย
เหยื่อไปกระทงที่สุด น่าจะต้องวัน
โหพอกันมั้ง แล้วแต่ขนาดแต่
แต่มันเขี่ยมือเดียวได้ไงพี่
ใช่
มันเขี่ยมือเดียวได้มันสะดวกกว่ามือมันไม่ต้องหงายลอกแล้วมือเราขาด
โอ้โหหลุด ตั้งคันรอเมื่อกี้เลยไม่ได้วัด
ตั้งรอมันหลุดไปกระชากไปอย่างเดียว
หลุดครับ
แล้วไม่ติดเบ็ดแล้วคันรู้
ได้ไง
ดีที่ไม่โดน
โอ้เสียงแน่นๆเลยนะ ใจหนึ่งก็ทำไมกัดไม่โดนวะ โดนไปแล้วเอาฟัง เบอร์ใหญ่อะพ่อแม่มันออกมาแล้วนะพี่รีบออกมารีบเลิกอะ เออมันมีบอสอยู่นะ ใจจะวาย แย่เข้าไปนะมันกัดเรื่อยๆแหละ ไม่รู้อะไรมืดๆก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
หมดนมมาเลย
นี่ไง โหตัวนี้กัดเบามาก
ขนนมออกมาเลย
ผิวน้ำเดือดนะนครเจเจ
จำนวนเราพอแล้ววันนี้ได้เยอะแล้ว
เออ ไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วย เอากูติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้าไปออกมา อีหนู โอเค โอ้โห ดูครับพี่เขาก็โดนนี่ ผิวน้ำเดือดตอนนี้นครเจเจ เราก็โดนครับ
เชี่ยเลย
อ้าวขาดเลย
เกี่ยวปะ เกี่ยวปะ โอ้ยเพลิน
นี่ครับปลด
กำลังจะยกเหยื่อขึ้น ตุ๊บเลยนะแล้วอยู่ด้วยนะจะแบบอย่างเงี้ยอยู่นะเรามองกะนี่ไม่เคยโดนเลยนะ
โอเคครับปล่อยเข้าไป
ยกเหยื่อจะเปลี่ยนสีเหยื่อแล้วมองไม่เห็น จะเปลี่ยนสีชมพู
เดือดจัดครับเจเจ ไปเดี๋ยวหาตัวต่อครับ แม่เหยื่อกระเด้งเลยฮะ อือหือ อือ อืม อืม เฮียลืมเอาครีมมาอีก นี่ครับเป็นซิ่ว ไป รีบปล่อย ตกต่อ โอ้โหหลุด แหมหลุดครับ หลุดนะ หลุดนะครับเดี๋ยวลุยต่อ <laughs> โดน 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 <laughs> โดนเลยครับอุ้ย มันกัดจังหวะหยุด กัดจังหวะหยุด เร่งเร่งเร่งมาหยุดแป๊บนึงแม่งใส่เลยตุ้ม
ตอนเร่งมันก็จะตามนะ
โอ้ย
มันมาอยู่ข้างหน้ากันหมดพี่ข้างหลัง
อ๋อหลุดไปแล้วครับโอเค นี่ครับตัวสวยเลยตัวนี้ กัดผิวน้ำนะตอนนี้กำลังเดือดเลยนะ นี่ แสงไม่มีนะนี่ ให้ดูครับ ตัวหลังทองสวยงามตัวนี้ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อ โอ้โหหลุดอีกแล้ว โดนครับโอ้โห โดน โดนตัวใหญ่ด้วย
จับขนาด
<laughs> โอ้ยหลุด หลุดครับ
ไม่เป็นไรโดดน้ำเห็นตัวแล้วว่าเข้าปาก
<laughs> จบไปแล้วครับอันนี้ก็พง บ่อเจเจนะ จริงๆใจเลยนะแบบตรงๆเลยคือตั้งใจมาทำ กอปลายางนะครับแต่ว่า มันมา กัดไม่ดีนะวันนี้ปลายางไม่กัดเลยว่ะมันไปกัด อะไรก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าให้ลูกปลาเยอะนะมันไปกัดเหยื่อผิวน้ำผมก็เลยมาเล่นผิวน้ำมาเดือดผิวน้ำตอนเย็นนะครับ ก็ได้ดูคลิปเดี๋ยวจะเอาคลิปผิวน้ำให้ดูนะครับก็ตามที่ให้ลงไว้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆนะทุกการติดตามนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับจะตกปลาอะไรก็ฝากติดตามนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ